มอบหมายให้เป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ในในครั้งนี้นะครับ ความจริง ผมเคยเป็นกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยมาไม่น้อยกว่า สิบห้า ปี นะ แต่ว่าไม่เคย มีครั้งไหนที่มีการตั้ง โดยข้อบังคับอย่างเป็น ทางการเป็นกิจลักษณะ แล้วก็ผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีครั้งไหนที่มีการ รวม บุคลากร ที่ ครบทุก ทุกส่วนทุกภาคส่วนอย่างที่ท่านหัวหน้าพรรคได้ชี้แจงไป นะครับ เพราะฉะนั้นก็ คิดว่าคณะกรรมการยุทธศาสตร์นี้เนี่ยจะ มีบทบาททำงานตามที่คณะกรรมการบริหารได้ได้มอบหมายได้ตั้งใจและมอบหมาย ตามที่หัวหน้าพรรคได้ชี้แจงไปนะครับ ปกติยุทธศาสตร์พรรคการเมืองต้อง ก็จะต้องเป็นเรื่องระยะยาว นะครับแต่ว่าเราตั้งคณะนี้ขึ้นมา ในช่วงเวลาที่รู้กันอยู่ว่าใกล้จะถึงวันเลือกตั้งก็คืออีกอีกไม่นานนัก เพราะฉะนั้นก็จะต้องทำงานผสมผสานระหว่าง การวางยุทธศาสตร์ของพรรคที่เป็นระยะยาว และเน้นเรื่องการวางยุทธศาสตร์เพื่อที่จะ ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งนะครับ ข้อดีของการตั้งคณะกรรมการนี้เนี่ยอยู่ที่ว่า กำหนดชัดเจนว่าจะเป็นการ สื่อสารโดยตรงกับคณะกรรมการบริหาร ท่านหัวหน้าพรรคเองท่านเลขาธิการพรรคก็มาเป็น เลขานุการคณะท่านหัวหน้าพรรคมาเป็น ที่ปรึกษา ดังนั้นคณะนี้จะไม่ใช่เป็นกองบัญชาการ ใหม่ นะไม่ใช่เป็นกองบัญชาการใหม่ไม่ใช่เป็นมีผู้บัญชาการใหม่แทนหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคแต่ว่าเราจะช่วยกัน สร้างกำหนดยุทธศาสตร์แล้วก็เสนอแนะต่อ ต่อคณะกรรมการบริหารรวมทั้งเสนอแนวทางการเมืองต่อต่อพรรคและต่อ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งต่อไปก็อาจจะต้องเสนอต่อ ศูนย์หน่วยการเลือกตั้งและผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับ สิ่งที่เมื่อวานนี้ได้มีการคุยกันไปแล้วเนี่ยคิดว่า เราต้องทำงานแข่งกับเวลา ต้องทำงานอย่างรวดเร็วก็คือต้องรีบ มีการประเมินนะครับประเมิน ทิศทางแนวทางการทำงาน ของพรรคในด้านต่างๆรวมทั้งเรื่องของนโยบายเรื่องต่อไปก็จะต้องดูเรื่องการเตรียมการเลือกตั้ง แต่ว่าจุดสำคัญก็คือว่า เราจะนำข้อดีจุดแข็งของพรรคเพื่อไทย นะครับกลับมาให้ให้มีความชัดเจน ขึ้นได้อย่างไร ที่สำคัญก็คือในเรื่องการเป็น พรรคที่มีบทบาทในการสร้างประชาธิปไตย และเป็นพรรคที่มีบทบาทในการสร้างนโยบายกับนำนโยบายมาสู่การปฏิบัติ ซึ่งในครั้งนี้ มีข้อดีก็คือเรามีบุคลากรที่หลากหลายมากมาร่วมไม่ใช่เฉพาะผู้ที่เคยทำงานมานานๆเท่านั้นเนี่ย แต่ว่ามีนักการเมืองรุ่นใหม่ ที่เป็น เรียกว่าประสบความสำเร็จในการทำงานในสภาและมีบุคลากรบุคลากรทีมงานทางวิชาการ อีกเป็นจำนวนมากที่จะร่วมกันทำนะครับเราจะเริ่มจากการประเมิน ซึ่งการประเมิน บทบาทการทำงานในด้านต่างๆนี้จะใช้วิธีรวบรวมข้อมูล รับฟังความคิดเห็น แล้วก็ตัดสินใจโดยอาศัยพื้นฐานของ ของข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับนี่เป็นเป็นความเห็นร่วมกันที่ที่หารือกันเมื่อวานในการในการประชุมนะครับเพราะฉะนั้น เมื่ออาศัยข้อมูลข้อเท็จจริงซึ่งท่านเลขาธิการท่าน กองเลขาเนี่ยจะช่วยป้อนข้อมูลให้ เราก็จะประเมินเราก็จะ รีบกำหนด แนวทางทางการเมืองของพรรค บทบาทพรรคพรรคจะอยู่ตรงไหน ที่มีโพลออกมาว่าพรรคตามหลัง พรรคอื่น โพลบางโพลว่าอย่างนั้นเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ถ้ารุ่นผมรุ่นอาจารย์ชูศักดิ์รุ่นท่านประเสริฐความจริงก็ทุกรุ่นนะเพราะนี่รุ่นรุ่นเก่ากันทั้งนั้นเนี่ย เราจะไม่คุ้นสภาพนี้นะครับเพราะว่าเราอยู่กับการที่โพลของพรรคจะนำ นำเข้านำเดินเข้าสู่การเลือกตั้งด้วยโพลที่พรรคเพื่อไทยนำอยู่ เพราะฉะนั้นต้องรีบ ค้นหาว่าปัญหาอยู่ตรงไหน จะปรับปรุงอย่างไรซึ่งเราเชื่อว่า ขีดความสามารถความรู้ประสบการณ์และความตั้งใจรวมทั้งการใช้ระบบที่เป็นเป็นวิทยาศาสตร์และมีประสิทธิภาพจะสามารถทำให้พรรคพรรคเราเนี่ย ขยับขึ้นมาสู่จุดที่เคยเป็น นะครับก็คืออยู่ในจุดที่เป็นเป็นพรรคที่มีเป็น ผู้เข้าแข่งขันที่สำคัญ นะครับได้ได้โดยเร็ว ก็มีความเชื่ออย่างนั้นแต่ว่าที่ ที่สำคัญกว่านั้นในในส่วนตัวนะครับผมก็ มีความเชื่อว่าเมื่อเมื่อคณะกรรมการบริหารพรรค มีความตั้งใจผู้ที่อยู่กับพรรคมานานๆก็ดี นักการเมืองรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ก็ดีมีความตั้งใจ จริงจังที่จะ ช่วยกันทำให้พรรค ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งและประสบความสำเร็จในการจะไปแก้ปัญหาประเทศ เราก็เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะมาอยู่ในจุดที่เป็นกำลังสำคัญในการสร้างประชาธิปไตย ของประเทศ และเป็นกำลังสำคัญในการที่จะคิดสร้างนโยบาย เพื่อจะรับกับสถานการณ์ที่มีความพิเศษ คือมีประเด็นปัญหามีโจทย์ที่ยากกว่า หลายๆการเลือกตั้งที่ผ่านมา ภาระที่ยากโจทย์ที่ยากเหล่านี้ ไม่เกินความสามารถของพรรคเพื่อไทยถ้าหากว่ามีการระดมกำลังกันอย่างนี้แล้วตั้งใจที่จะทำงานกันจริงอย่างจริงจังและที่สำคัญก็คือ แข่งขันกับเวลาซึ่งลดน้อยลงอย่างรวดเร็วนะครับผมก็ก็ขอชี้แจงแล้วก็ ต่อไปก็จะรายงานความคืบหน้าเป็น เป็นระยะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ต้องขอเรียนผู้สื่อข่าวว่า คณะกรรมการยุทธศาสตร์จะไม่เน้นการนำเสนอต่อสาธารณะ มากนักแต่จะเน้นการสื่อสารกับคณะกรรมการบริหารและผู้บริหาร และเน้นการที่จะส่งเสริมให้ ผู้บริหารพรรค หัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคกรรมการบริหารพรรคได้มีบทบาทอย่างเต็มที่นะครับในการที่จะนำพาพรรคไปขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับก็ ในส่วนของวันนี้นะครับทางพรรคเพื่อไทยก็มีความก้าวหน้าที่สำคัญนะครับคือคณะกรรมการยุทธศาสตร์ที่นำโดยท่านจาตุรนต์เป็นการผสมผสานรุ่นนะครับเชื่อมสะพานเชื่อมระหว่างรุ่นนะครับทั้งรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ที่มีประสบการณ์ของพรรคไว้ด้วยกันนะครับเป็นการผสมผสานในเรื่องของกลุ่มบุคคลซึ่งมีพื้นฐานพื้นเพมาจากหลากหลายภูมิภาคนะครับก็เชื่อว่าคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชุดนี้เนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนพรรคในการขับเคลื่อนให้แนวทางในการ ทำงานทางการเมืองของพรรคมีความชัดเจนและก็สามารถก้าวต่อไปเป็นพรรคการเมืองซึ่งมีความเข้มแข็งกลับมาประสบความสำเร็จชัยชนะในการเลือกตั้งได้ในครั้งต่อไปด้วยครับ ขอบคุณนะครับก็มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ไหมครับ เรียบร้อยครับ